สายตกหมึกตกอจิตกไมโครชายฝั่งไม่ควรพลาดชุดนี้เลยที่ผมจัดมาให้คัน IKA EUREKA จัดคู่กับรอก ASHINO SEAGATE เบอร์ สองพัน นะครับผมจัดให้เป็นชุดมี สาม สีด้วยกันคันแดงดำจับคู่กับรอกแดงดำเลยคันน้ำเงินจับคู่กับรอกน้ำเงินดำเหมือนกันส่วนอีกคันหนึ่งคันสีส้มตัวรอกจะออกเป็นสีทองจัดเป็นชุดให้เลยนะครับเอาเรามาดูสเปคคร่าวๆของคันตัวนี้คันความยาว แปดฟุตหก weight ของเหยื่อ สามถึงสิบห้า กรัมเลยมาดูสเปคของรอกนี่รอกลื่นมากนะครับลูกปืนสามบวกหนึ่ง spool สวยเป็นโลหะเลยนะฮะเสียงเป็นเสียงแผ่นนะครับแล้วที่ขาเนี่ยใช้ knob แต่งด้วยเห็นไหมฮะสวยๆเลยสเปคอย่างนี้หายากมากที่จะจัดแล้วเข้าชุดกันแบบนี้เอาไปตกหมึกดีนะครับตกอจิดีแล้วก็สามารถเอาไปตก micro jig ชายฝั่งได้อีกนะครับแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าชุดนี้มีจำนวนจำกัดถ้าไงสนใจสามารถสั่งซื้อทุกช่องทางของ Youlovefishing ได้เลยครับ